ครับสวัสดี <coughs> เอฟ ซี ทั่วประเทศและต่างประเทศ สวัสดีเพื่อนๆ ทั่วโลกก็แล้วกันเนาะครับนี่ พวกกับผมสิพามาเมือง นะครับมื้อนี้มาเมือง สวนปลูก แตงโมหลังจากที่ เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวเขาเรียบร้อยแล้วเนาะ เออบางคนมีสวนอยู่ มีที่นาอยู่ติดบ้านหรือบ่ติดบ้านที่ นะครับเป็นดินทรายกันแล้วกันเนาะดินทรายดินชุ่มดินดูดน้ำดิน ซึมซับน้ำ เพิ่นก็สิมาไถ ไถแล้วก็ไถประมาณจักสองครั้งผู้ขาครั้งแรกก็คือไถเอ่อ ไถดะไถดะก็คือไถหุดเนาะเอ่อครั้งที่สองก็มาไถแล้วก็เอาในแตงโมมาปลูก ลักษณะการปลูกนี่มีอยู่ หลายอย่างนะครับวันนี้เพิ่น น่าจะหยอดเป็นขุมๆ ผู้ขาลังคนเพิ่นก็ว่านไปเลยนะครับว่านแล้ว เพิ่นก็ไถเพิ่นก็ว่านแล้วเพิ่นไถเลยผู้ขาเกิดมาลงตรงเตง นะครับบ่ได้ใส่น้ำหด เพิ่นเอิ้นว่าปลูกแตงโมแล้งแตงโมน้ำหมอกผู้ขา นี่ เห็นบ่นะครับที่เห็นนี่นะครับที่เห็นเปียกๆนี่ผู้ขานะอ่าเปียกๆนี่นะครับ บ่ได้เป็นน้ำหดเป็นหมอกนะครับพื้นที่อยู่นี่ประมาณ สิบ่ประมาณสามไร่ตัวบ่ยายแม่นบ่ นี่แม่อัดมองปลูกนี่แม่ ถึงบ่ ฮะ ครับไหลก็กลัวเนาะผู้ขาเนาะครับประเมินในสายตาเอา นี่นะครับ ก็ปลูกประมาณ ได้พอสามสิบวันแล้วไปยาย อายุประมาณนี้แหละเนาะ นี่ครับการปลูกนี่ผู้ขา ผมเห็นร่างหมองเนาะเพิ่นก็สิว่านนะครับว่านมี ถั่วมีแตงโมมี <coughs> ฟักทองหรือว่าบักอือนี่ว่านไปนำกันหลายคนก็แล้วแต่สิเฮ็ด นะครับเพราะว่าหยังเพราะว่าบ่ได้รดน้ำบ่ได้รดน้ำ บ่ได้ฉีดยาได้ยายเนาะ ครับบ่ได้ฉีดยาธรรมชาติมาชาติเป็นแตงโมแรงแตงโมปลอดสาร หรือถั่วปลอดสารหรือ ครับฟักทองหรือว่าบักอือนี่แหละผู้ขา เป็นหยังเพิ่นยังปลูกพืชหมู่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นที่นานะครับเออใช้เวลาประมาณเดือนสองเดือนสามเดือนเจ็บเจียวแล้วจักหน่อยก็ได้ไถหดว่านเข่า นะครับเออว่านเข่า เฮาสิปลูกพืชที่ว่ายืนต้นบ่ได้ นี่พี่น้องมึงเอาครับนี่โอ้ มันก็สิเป็นดอกดอกใบใหญ่นี่ เออนี่นี่ผู้ขานี่เอาเอาเอานี่นี่ครับนี่ นะครับเดี๋ยวกำลังเป็นดอกผู้ขาใช่บ่นี่อ่านี่แหละครับนี่ เป็นว่าเป็นหน่วยเป็นดอกหน่วยเดียวนี่นะครับอีกบ่โดนนะครับอีกบ่โดนก็จะเป็นหน่วย หลังจากเป็นหน่วยถั่วนะครับเป็นหน่วยถั่วหัวปมือหัวปตีนเนาะผู้ขาหัวปเท่านี่ล่ะ นะครับบ่บ่ข้าวเนี่ยถือหมอกแง่ขึ้นแง่ขึ้นเรียมม่วงม่วงม่วงเม่งเพื่อ เออ ที่มองเห็นมันก็ปลูก สองสามหลอกกันใหญ่เนาะ พูดหลอกถึงจะพูดผู้ขานะ ปลูกแตงโมแรง นะครับพ่อได้อยากได้กิน หันหลายก็พ่อได้ขายซื้อขนมให้ลูกให้หลานไปซะละ อ่านะครับ เอาไว้ก็ไว้ซื่อๆ นะครับเพราะว่าชีวิตวิถีอีสานชาวนา ในเขต กับขออนุญาตครับในเขต จังหวัดร้อยเอ็ดนี่บางหม่องก็มีพืชเศรษฐกิจเสริม แต่สำหรับอยู่ในเขตที่ผมอยู่ ที่ผมกำลัง ครับถ่ายคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้ นอกจากนะครับทอสาดหรือว่าตำสาดแล้ว ก็แนวอื่นก็มีตำ ตำผ่าบ่ผู้ขาน้อยเดียวก็แล้วกันเนาะบ่หลาย เป็นอาชีพอาชีพทำหน้าอย่างเดียวซะไปผมว่านะครับ มันก็เลยมาปลูกแตงมาหว่านแตงโมนี่ปลูกถั่วหว่านถั่วนี่เสริม พ่อได้กินผู้ขาได้กินนะครับพ่อได้กิน หันหลายก็ได้ขายส่วนมากก็สิบ่ได้ขายดอกผู้ขา มิแต่แจกพี่แจกน้องกินไป นะครับ อ่า พาพี่น้องยางเมือง นี่ล่ะได้ประโยชน์หลายอย่างอยู่เด้ผู้ขาถึงว่า นะครับได้กินไว้ กะเคี้ยแล้วกะใบต่างๆนี่ลงมาก็เป็นพืชเป็นปุ๋ย ใน ที่ไร่ที่นาเพราะว่าหม่องนี้นี่เป็น ที่นาเป็นทุ่งนาเป็นหม่องว่านเขาเป็นหม่องทำ นาเป็นหม่องทำนาผู้ขานี่อ่าได้ประโยชน์ ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมายามมื้อแลงก็ได้มาเมืองออกกำลังกาย นะผู้ขานี่นะครับนี่คือ สวนแตงโม สวน ถั่วบ่พี่น้องบักถั่วนี่ผู้ขาโอ้นี่ครับมี โอ้อยู่นี่ พอตามซื้อครับผมมึงแล้วนี่ หันเป็นหน่วยมานี่ก็ขายได้เงินหลายจะเห็นนี่ได้ผู้ขานี่ นะครับ นี่แหละเพิ่นว่าบางครั้งเขาก็ต้องดิ้นรนหา เฮ็ดหาหาปลูกคือกันเนาะผู้ขา นี่กำลังเป็นดอกผู้ขากำลังเป็นดอกบอยอแม่ใหญ่อยู่ นี่นะครับอีกเพราะว่าอีกประมาณสัก น่าจะบ่เกิน สิบห้ามื้อเนาะสิบห้ามื้อสิบห้าวันสองอาทิตย์นี่ผมว่าน่าสิเห็นหน่วย นะครับ แตงโม เอิ้นว่าปลูกแตงโมน้ำหมอกปลูกถั่วน้ำหมอกบ่ได้รดน้ำบ่ได้รดน้ำ นะครับมันก็มาดูแลธรรมดา นะครับ มาดูแลธรรมดามาดูแลหยังก็มามึงมาทะเลหันมีหญ้าแน่ก็โลกออกกับหญ้าก็เอาไปให้วัวให้ควายผู้ขาเออ ให้กินไปผู้บ่มีวัวมีควายก็เอิ้นผู้มีวัวมีควายมาเอาหญ้าไปให้ควายเด้อว่าซั่นล่ะผู้ขาเนาะ นี่คือวิถีชีวิต พี่น้องในเขต ตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประเทศไทยแล้วกันเด้อนะครับ เพื่อนที่เมืองอยู่ทั้งต่างประเทศทั้งช่องผม นะครับเอ่อหลายอยู่ เอา ทั้งต่างประเทศหลายคนอยู่ ประมาณร้อยกว่าคนผู้ขาเนาะ อ่า ครับประมาณร้อยกว่าคนอ๋อ โอ้ผักก็มีครับนี่ผู้ขาผัก ผักปลอดสารนี่ล่ะยามมื้อเช้าก็มี <laughs> นะครับ พี่น้องนี่ละคือวิถี วิถีชีวิตเพิ่นมาผักก็มีผักปลอดสาร เก็บขายก็พอได้หาได้สิบ กับผู้ก็มีผู้ขา ในเขตเอาเว้าเลี้ยงผู้จักหน่อยเดี๋ยวผมสิไปเว้าไม้เลี้ยงผู้นี่ นะครับ สิไปเว้าเลี้ยงผู้สู่พี่น้องฟังอยู่จักหน่อยนะครับคลิปนี้ก็ เอาเลี้ยง พืชอยู่ในไร่ในนาสักก่อนจักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันอ่านี่พี่น้อง บักตัวนี่ล่ะคือการดูแลเนาะกะสิมาเพิ่นว่ามา มาโคลนให้เงาบ่ได้ให้ล่ม ถมเงาไว้เป็นหยังพี่น้องถมคือเขาถมเสาบ้านเขาเลื่อนเขานี่แม่ผู้ขาหันเป็นตะตะงวยตะลมเขาก็ถมไว้นะครับลักษณะเดียวกันต้นไม้กับลักษณะเดียวกันนี่คือ พืชล้มลุกนะครับแตงโมถั่ว เป็นแตงโมเป็นถั่วเป็นฟักทองผู้ขานี่คือเพิ่นเอิ้นว่าพืชพืชล้มลุก เพราะว่าปลูกแล้วสองสามเดือนก็ตายมาครับมาหายไปเป็นฝุ่นไปนะครับเออนี่คือ พืชล้มลุกนี่คือเรื่องจริงครับภาพจริงเสียงจริงผ่านจอกันแล้วกันผู้ขาเออ อันก้นหายังก่อย่ายอยู่เดี๋ยวนี้
ผักก้นผัก
ก้นผักผู้ขานี่ผักผักผักอ้าวนี่
ผม
พี่น้องผมยางอยู่เดี๋ยวนี้ประท่านโทษเด้อนะครับผักแกนขม นะครับผักแกนขม พี่น้องเอาไปหยัง
ไปลวกเอาไปแกงใส่ปูใส่ปลาได้
เด็กน้อยโทษนะครับบางคนอาจสิบ่ฮู้ได้ว่าผักแกนขมนี่มันผักอีหยังหนอพะนะผู้ขาผมนี่รู้ฮู้พี่น้องฮู้ผมเกิดมา ผักแกนขมนี่พี่น้อง ผู้ลางคนกินสดๆมีรสขมนะครับรสขมเป็นยาน้ำในย่ายแม่นบ่ครับเป็นยาน้ำผักแกนขมนี่ ที่เกิดอยู่น้ำนี่ผู้ขาที่ที่มองเห็นเลี้ยวเห็นนี่แหละนะครับคือผักแกนขม เอาไปลวกกินกับปูนกับหยังได้หมดก็ตำบักหุ่งก็ได้นะครับ
เออกินกับหยังก็ได้แกงใส่ปูใส่ปลา
นะครับเป็น แกงใส่ปลาก็ได้อ้อมใส่กบก็ได้ผู้ขานี่ครับผักแกนขมนี่ครับ
อย่างงาม
พี่น้อง ทั้งอื่นเนาะที่มึงคลิปผมนี่
เออ
หันอยากได้เอาไป
สั่งได้เด้อสั่งได้ว่าซั่น
นะครับสั่งได้พะนะพะนะว่าสั่งได้พี่น้องพะว่าสิบบาทนี่เต็มคู่นี่ละพะนะ เอาพี่น้องนี่
สั่งได้สั่งได้กำลังงามนี่
ครับ ครับอาที่มองเห็นเลี้ยวเห็นนี่แม่นหมดผู้ขานี่นะครับเขียวๆนี่ผักแกนขม
เออโดยว่าบ่ได้ฉีดหวานฉีดยา
บ่มีสารเคมีนะครับบ่มีสารเคมี พี่น้องที่ผมเหยียบนี่โทษนะครับนี่นะครับ มันหลาย
เออกำลังอ่อนกำลัง
นี่ครับ กำลังอ่อนนี่นี่ครับลวกพี่น้องนี่นี่ลวกลวกนี่ครับนี่ครับ ลวกพลคนจิดิบก็มีเด้
กินดิบนี่
นะครับอ้อมใส่กบ
กินดิบอยู่
พลคนบอกจะตามซื้ออ้อมใส่หอดหนูก็มี
เออเฮ็ดได้สุอย่าง
นะครับ เฮ็ดได้เมื่อมีรสขมบ่เบียนะครับ
แซ่บ
บ่เบื่อบ่เป็นอันตราย
เออมื้อเช้ายังแกงใส่ปลาไปจังหันเฉย
นะครับ นะครับเออมื้อเช้าแจ้งได้ปลาประจังหันอยู่เพิ่นนะว่าพี่น้องนะครับนี่คือ นะครับเรื่องจริงก็แล้วกันผู้ขาว เอาซ้ำนี่แหละเนาะ นี่คือครับเรื่องจริงภาพจริงเสียงจริงถ่ายจริงกันแล้วกันนะครับ แตงโม เพิ่นว่าเพิ่นว่าปลูกแตงโมแรงปลูกแตงโมน้ำหมอกพะนะ อ่า เพื่ออย่างพี่น้องเพื่อได้กินได้ ยาแจกพี่แจกน้องกันมีหลายมีผู้มาซื้อก็ขายบ่มีผู้มาซื้อก็แจกนะครับ ส่วนมากคุมื้อนี่ว่าแต่เฮามีของผู้ขาเห็นบ่เพิ่นบอกอยู่บ่หั่นเนาะ เพิ่นว่าผักเด้อผักเด้อพี่น้องครับสิบบาทนั่นพายเซ่ อ่า นะครับคลิปต่อไปผมสิพาพี่น้องไปเมืองผู้ นะครับ ผู้ครับผู้ใบผู้นี่ล่ะใบผู้เชี่ยวหมากนี่ล่ะ พี่น้องสิเสียบ่เสีย ก็จังถ้าเมืองนะครับผู้ข้างหนึ่งเพิ่นเอิ้นว่าผู้ข้างหนึ่งหรือว่า เอิ้นว่าข้างหนึ่งเอิ้นว่า ชุดหนึ่งหม่องหนึ่งนี่ครับขายได้เงินปีละ ปีละหลายบาทพี่น้อง นะครับ ปีละเป็นหมื่นสองหมื่นนี่ครับผู้นี่แหละผู้ขา นะครับอ่า อ่าท่านมีรายได้เนาะโอ้เอาครับไปอ่าขอบคุณทุกการติดตามกันแล้วกันผู้ขาสวัสดีครับผม